มิเชล ดูสิฉันมีอะไรมาด้วย นี่มันเจ๋งมากเลยนะ ไหนฉันขอดูหน่อย
Oh my god.
ดูนี่สิ สาวตัวสูงกำลังติดเทรนด์เลยนะ ฉันอยากสูงแบบนี้บ้างจัง จริงด้วย ไหนเรามาวัดความสูงกันหน่อยดีกว่า ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลย ไหนมาดูหน่อยสิ พวกเราสูงกันเท่าไหร่นะ
Please.
ช่วยบอกทีนะว่ามันโอเคอะโทษทีนะมิเชล ฉันว่าเธอตัวสั้นไปนิดนึง เธอคงเป็นนางแบบไม่ได้หรอก จริงด้วย แล้วคราวนี้ฉันจะทำยังไงดีอะหืม เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม ส้นสูงไงล่ะ นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเราต้องการ เธอพูดถูก ฉันก็อยากได้เหมือนกัน โอเค งั้นฉันสั่งเลยดีกว่า แล้วถ้าฉัน ลองสั่งรองเท้าที่สูงที่สุดเลยล่ะ เรียบร้อยแล้ว จูเลีย ของมาส่งแล้วล่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมกล่องของเธอใหญ่กว่าของฉันน่ะ แปลกจัง ไหน มาดูกันดีกว่านะ เออ ใช่แล้วล่ะ มันเจ๋งมากเลยเนาะ จริงด้วย มันเจ๋งมากเลย ดูสีมันสิ ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยจูเลีย ทำไมของพวกเราไม่เหมือนกันน่ะ เธอเอาไปคืนเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่มีทาง อืม งั้นก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ที่เนี่ยมันเยี่ยมมากเลยเนาะ ใส่ส้นสูงแบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เออ จริงด้วยอ่ะ ฉันก็ว่างั้นแหละสวัสดีครับสาวๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ เฮ้ย พวกเรามาเต้นกันหน่อยดีไหมหืม งั้นก็ได้จ้า อุ๊ปส์ นี่มันเซอร์ไพรส์มากเลย แหม นายว่าไงนะ งั้นเรามาเต้นกันเลยดีไหมโอ้ เยี่ยมไปเลยครับ พวกคุณดูดีมากเลย ตลกมากเลย เขาพูดอะไรหรือเปล่านะ ฉันไม่ได้ยินเลยค่ะ แหมแหมอดัม นายรออะไรอยู่แล้ว เร็วเข้า รีบจูบเธอสิ อะไรนะ โอ้จริงด้วย เดี๋ยวฉันลองดูก็ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาโอเคหรือเปล่านะ โอ้ไม่นะ เขาฉลาดมากเลยอะฉันว่าถึงเวลาไปกันแล้วล่ะ เร็วเข้า นี่เป็นอะไรกันเหรอครับ ฉันพลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้จริงหรือเปล่า ฉันอยากดูหนังเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วอะไม่นะ ทำไมมีที่แค่นี้เองอะอืม ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย โถเอ้ย อีกแค่นี้เดียวเอง โอ้ไม่นะ ช่วยด้วย มันมาแล้วล่ะ มันต้องมาจับผมแน่เลย เขานี่ช่างกล้าหาญสุดๆ โอ้ ป๊อปคอร์น ฉันขอหน่อยนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันสัตว์ประหลาดเหรอ มันอยู่นี่ด้วยอะพวกเราหนีกันก่อนดีกว่า เก่งมากเลยจูเลีย นั่งตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เจ๋งไปเลย ที่เนี่ยมันดูดีมากเลยล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ฉันว่าฉันลองยกน้ำหนักแบบนี้หน่อยก็ได้นะ ไอเดียนี้ไม่เห็นจะเจ๋งตรงไหนเลย เออ นี่มันจักรยานนี่นา ลองดูหน่อยดีกว่า ที่ถีบจักรยานมันอยู่ไหนอะฉันว่าฉันเจอสิ่งที่ฉันต้องการแล้วล่ะ นี่ไงล่ะ มันสะดวกสบายมากเลย ฉันรู้สึกเหมือนฉันกำลังอยู่บนรันเวย์เลยล่ะ เนี่ยมัน perfect เลย อืม ไม่เป็นไร ฉันว่าฉันคิดออกแล้วล่ะ ระวังหน่อยนะ นี่ไงล่ะ เห็นไหม ฉันบอกแล้ว วูฟนี่มันอะไรกันเนี่ย
Oh no.
เธอนอนพักอยู่หรือจ๊ะ เหมาะเลยเนาะ โอ้ไม่นะช่วยด้วย เธอโอเคหรือเปล่ามิเชล ดูเหมือนพวกเราจะไม่ค่อยเก่งเรื่องการออกกำลังกายสักเท่าไหร่ เขามาแล้วล่ะ พวกเราต้องทำตัวสวยๆหน่อยนะ เออเขาไปแล้ว บันไดพวกนี้นี่นะ มันเดินไม่สบายเลย อุ๊ปส์สัญญาณฉุกเฉิน เขาทำอะไรของเขาเนี่ย ฉันจะไม่ขึ้นไปข้างบนอีกแล้วล่ะ
Oh no.
โหเอ้ยเร็วเข้า ฉันว่าพวกเรากำลังจะสายกันแล้วนะ ไปไหนกันมาจ้าสาวๆ เขาเริ่มสอบกันมานานแล้วนะ รีบทำกันเร็วเข้า เวลากำลังเดินอยู่นะ โอ้ไม่นะ พวกเราทำไงกันดีเนี่ยใจเย็นก่อน เราต้องจัดการทุกอย่างได้แน่นอน
Hmm.
นี่ไงล่ะ ดูนี่สิ เรียบร้อย ขอบคุณมากเลยนะมิเชล เธอช่วยชีวิตฉันไว้เลยล่ะ ตาเธอแล้ว ระวังหน่อยนะ
Mm-hmm.
โอเค เยี่ยมไปเลยล่ะ แล้วอันนี้อ่ะ ฉันมองไม่เห็นเลยเลยอ่ะ ระวังหน่อยสิ เท้าของฉัน ขอโทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจ นี่มันเสียงอะไรกันเนี่ย พวกเธออีกแล้วเหรอนะ่ะ สาวๆ รีบทำข้อสอบกันเลยนะ โอเค เดี๋ยวฉันโทรกลับนะ ใช่แล้วล่ะ เธอไม่มีแผนที่มันดีกว่านี้แล้วเหรอเนี่ย ถึงเวลาอาบน้ำอุ่นกันแล้วล่ะ
Mm-hmm.
เออ ใช่แล้ว ฉันเกือบลืมไปเลยอะ
Hmm.
จูเลีย เธอทำอะไรของเธออะเลิกคิดไปได้เลยนะ เธอจำข้อตกลงของพวกเราไม่ได้แล้วเหรอ ใช่ จริงด้วย ฉันจำได้สิ ฉันแค่จะขยับมานิดหน่อย โอ้ยไม่นะ ฉันเบื่อกับเรื่องพวกนี้แล้วอะแต่ฉันก็คงจะทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ สงสัยก็คงต้องอาบแบบนี้แล้วแหละ
Hmm.
โอเค ฉันต้องทำได้สิ ไม่นะ ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย โถเอ้ย เร็วเข้า ขึ้นไปหน่อยสิ แบบนี้ฉันจะอาบน้ำได้ยังไงกันเนี่ย นี่มันตลกมากเลยอะว้าว ฉันต้องถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยแล้วล่ะ เฮ้ย ทำไมน้ำมันไม่ไหลนะ มิเชล เธอทำอะไรอยู่หรอ ช่วยฉันหน่อยสิ โอ้ โทษทีนะจูเลีย ฉันไม่ได้ตั้งใจอะฉันไม่ยอมให้อภัยเธอแน่ นี่มันใครกันเนี่ย ส่งมานี่เลยนะ ฉันต้องใช้มันน่ะ
Oh no.
ไม่นะ ส่งหนังสือของฉันคืนมาเลยนะ เดี๋ยวนี้เลย เธอก็เอามาให้ได้สิ นี่มันสูงเกินไปเหรอ เธอก็กระโดดหน่อยสิ เร็วเข้ามิเชล ไม่นะ นี่มันเจ็บมากเลยอะเธอทำอะไรของเธอเนี่ย เยี่ยมไปเลย พวกเราเก่งมากเลย เธอคิดว่าฉันจะยอมพวกเธอเหรอฮะ แล้วเราจะได้เห็นดีกัน โดนนี่ไปเลย คราวนี้เธอใช้เคล็ดลับนั้นไม่ได้แล้วล่ะ ใจเย็นก่อนนะมิเชล เดี๋ยวฉันจัดการทุกอย่างเอง โดนนี่ไปเลยเจ้าหนุ่มตัวโต วูปส์เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันว่าเราต้องรีบไปกันก่อนแล้วล่ะ เท้าของฉัน จูเลียลุกขึ้นเร็ว
Hmm.
ดูสิว่าฉันเอาอะไรมาด้วย นี่มันมะพร้าวเหรอ โอ้เยี่ยมไปเลยอะแล้วพวกเราจะแกะมันยังไงดีล่ะ จริงด้วย นั่นแหละปัญหา
Hmm.
หืม ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ
Mm-hmm.
จริงจังปะเนี่ย ฉันว่าส้นสูงของพวกเราน่าจะช่วยได้ เยี่ยมไปเลย เธอทำได้จริงด้วย
Hmm.
โอ้ไม่นะ จูเลีย มิเชล เธอโอเคหรือเปล่าวะส่งมันมาให้ฉันเลยนะ
Jimmy.
เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง เอาไปเลย นี่ไง ว้าวเธอทำแบบนั้นได้ไงกันน่ะ
Oh my god.
อืม นี่มันหอมมากเลย แถมยังอร่อยมากเลยด้วย
Hmm.
ทุกคนมองกล้องหน่อยนะ ยิ้มหน่อยจ้า เยี่ยมไปเลย เรียบร้อยแล้ว ไหนมาดูรูปกันหน่อยสิ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ไม่เห็นจะเห็นฉันเลยอะ
Hmm.
เยี่ยมไปเลย พวกเราชอบมากเลยล่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอโทษทีนะคะ ช่วยถ่ายรูปให้พวกเราใหม่หน่อยได้ไหมคะ นะคะ พวกเราอยากได้รูปใหม่มากเลยนะคะ อืม
Hmm.
แหม งั้นก็ได้ค่ะ เฮ้ยโอเค
Mm-hmm.
มาเตรียมตัวกันเลย โอเคจ้า ใกล้ๆกันหน่อยนะ เยี่ยมไปเลยล่ะ อืม ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าจะต้องทำไง นี่ไงล่ะ ตอนนี้พวกเราก็ตัวสูงเท่ากันแล้ว เรียบร้อยแล้วล่ะ ขอฉันดูหน่อยได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ เป็นไงบ้าง ว้าว เยี่ยมไปเลย ฉันชอบมากเลยค่ะ ฉันดีใจมากเลยค่ะที่คุณชอบ งั้นไว้เจอกันใหม่นะคะ ว้าว
Hmm.
ฉันว่าวันนี้แหละคือวันของฉัน
Wow. Hmm.
โถเอ้ย อีกแค่นิดเดียวเอง ใจเย็นๆก่อนนะ เธอต้องทำได้แน่นอน อุ๊ปส์ โอ้ไม่นะ
Oh.
โอเค มันยังมีอีกทางหนึ่ง
Oh.
โอ้ เงินของฉัน ตอนนี้ใครละจ๊ะที่เป็นผู้ชนะกันน่ะ โอ้ไม่นะ ฉันนี่โชคร้ายจริงๆเลย
Oops.
โอ้ เท้าของฉันก็ด้วย เชิญเข้ามานวดได้เลยนะครับ ค่ะ ได้เลยค่ะ แบบนี้เหรอคะ
Mm-hmm.
โอเคค่ะ ฉันพร้อมแล้ว คุณน่าจะมัดผมสักหน่อยนะครับ มันอาจจะรบกวนตอนที่คุณกำลังนวดอยู่นะครับ ผมฉันเหรอคะ โอ้ไม่นะ ฉันต้องลุกอีกรอบแล้วเหรอเนี่ย
Hmm.
เออ ฉันต้องทำไม่ได้แน่เลย หืม ทำไมกันนะ แหม อีกแค่นิดเดียวเอง ได้แล้วล่ะ อิวฉันจะทำยังไงเนี่ยถ้าไม่มีมันน่ะ ฉันอยากได้อะไรที่มันดูดราม่ากว่านี้หน่อยนะคะ เอาให้มันเจ๋งๆเลยนะคะคุณเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
Mm-hmm.
ว้าว สวัสดีจ้ะ
Hi.
ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกอย่างต้องเรียบร้อยแน่นอน โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
Hmm.
วูปส์เออ หลังของฉัน ไม่นะ แบบนี้ต้องไม่ work แน่เลย พวกเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
Hmm.
จริงด้วย เดี๋ยวฉันมานะคะ จ้า ได้เลย ส้นของเธอเนี่ยสูงมากเลย
Hmm.
บัวล่ะ บันไดแบบนี้ต้องช่วยได้แน่นอน นี่ไงคะ ฉันบอกแล้ว มันต้องเยี่ยมมากแน่นอนเลย
Hmm.
ฉันก็ว่างั้นเลยจ้า สวยมากเลยเนาะ เนี่ยผลงานชิ้นเอกเลย เดี๋ยวนะแล้วฉันน่ะ
Mm.
พาฉันลงไปก่อนสิ
Oh, no.
แหมพวกเราเสร็จแล้วล่ะค่ะฉันอยากได้กาแฟหน่อยนะรีบๆหน่อยนะจ๊ะ
Hmm. Okay.
อืมนี่มันหอมมากเลยอะหวังว่าฉันจะไม่ทำมันหกซะก่อนนะ โอ้ไม่นะได้ โปรดแค่นี้เดียวเองโถเอ้ยเร็วเข้า
Oh no. Oh, <laughs> Hmm.
ฉันว่าเธอคงไม่รู้หรอกนะ เยี่ยมไปเลยล่ะ
Mm-hmm.
อุ๊ปส์ ขอโทษทีนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจอะ นี่เราทำอะไรลงไปเนี่ยพอกันทีมันเป็นเพราะเธอเลยนะเจ้ารองเท้าคู่นี้นี่
Oh.
เยี่ยมไปเลยเจ๋งไปเลยนี่แหละที่ฉันต้องการ
Oh.
ขนมฉันไม่นะทำไมอยู่สูงจังเลยอะ
Hmm. Oh no.
มิเชลเธอมาแล้วล่ะขอบคุณนะจ๊ะฉันจะทำยังไงเนี่ยถ้าไม่มีเธออยู่ด้วยอะเห็นไหมล่ะรองเท้าส้นสูงแบบนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ
Hmm. Hmm.
อุ๊ปส์ระวังหน่อยนะจ๊ะจูเลีย โอ้ใช่แล้วล่ะขอบคุณนะจ๊ะโอ้น้ำอัดลมของฉันฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
Hmm.
นี่มันฝันร้ายชัดๆฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่ามันจะยากขนาดเนี้ย โอ้เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่าน่ะ มานี่เลยนะนายจะต้องเป็นของฉัน
Oh.
เอาเลยจ้าจูเลีย โอ้เธอมาทันเวลาพอดีเลยอะเยี่ยมไปเลยล่ะ เจ๋งไปเลยเนาะ สุดท้ายวันนี้ก็มาถึง เย้สุขสันต์วันเกิดนะจูเลีย
Oh my god.
ว้าวว้าวฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะขอบคุณมากเลยนะจ๊ะมิเชลเร็วเข้ามากอดกันหน่อยดีกว่า ระวังหน่อยนะจูเลียเดี๋ยวเธอก็ทำทุกอย่างพังหมดหรอกโอ้ขอโทษทีนะฉันไม่ได้ตั้งใจอะใช่แล้วล่ะแบบนี้มันไม่ได้เลยนะ ไม่เป็นไรฉันว่าฉันรู้แล้วแหละว่าพวกเราต้องทำยังไงจริงจังปะเนี่ยใช่แล้วเรามาทำความสะอาดกันดีกว่านี่ไงล่ะมันมีประโยชน์จะตายแหมถึงเวลาดื่มชากันแล้วละจ้ะเค้กนี้มันน่ากินมากเลยเนาะ
Hmm. Yes?
ไม่นะไม่ใช่ตัวนี้เหรอเนี่ยนี่มันไม่แฟร์เลยอะ
Come on.
ฉันต้องถามพนักงานหน่อยแล้วล่ะ ฉันอยากได้เดรสยาวๆหน่อยนะคะคุณเข้าใจใช่ไหมคะเอายาวที่สุดเลยนะคะ
Hmm. Hmm. Oh.
อืมฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ
Wow.
แหมคุณคิดว่าไงคะ เยี่ยมไปเลยส่งมาเลย ค่ะ
Oh my god.
มิเชลเข้าไปลองได้เลยจ้ะ
Let's go.
ไม่นะคุณล้อเล่นหรือเปล่าคะ นี่คุณบอกว่ายาวแล้วเหรอคะ ว้าวใช่แล้วล่ะมันยังสั้นไปหน่อยนะพวกเรามีแค่นี้ละค่ะขอโทษทีนะคะฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะฉันขอลองหน่อยได้ไหมโถเอ้ยมันจะไปแตกต่างตรงไหนกันเล่า
Hmm. Okay.
ว้าวมันยาวมากเลยนี่มันไม่แฟร์เลยนะฉันก็อยากได้เดรสยาวๆเหมือนกันน่ะ ระวังหน่อยนะมิเชลเอ้าหวังว่าเธอจะไม่เจ็บนะ โถเอ้ย เพื่อนรักเดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง
Come on.
ฮิวเธอโอเคหรือเปล่าเออใช่แล้วล่ะฉันโอเคเยี่ยมไปเลยล่ะ
Hmm. Okay.
พอกันที ฉันไม่อยากใส่ส้นสูงแบบนี้แล้วล่ะ ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉันจะไม่ทนอีกแล้ว ลาก่อนนะ ชีวิตของพวกมันจบลงแล้วล่ะ ว้าว
Hmm.
นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันบ้าบอมากเลย ดูนั่นสิ ดูเล็บพวกนั้นสิ ตอนนี้พวกเขามีเทรนด์เล็บยาวแบบนั้นกันด้วยเหรอ หนึ่ง สอง สาม ไปทำกันเลย